มาค่ะทุกคน ใครที่กำลังประสบปัญหาเรื่องของผิวหน้าหมองคล้ำนะคะ ผิวไม่สดใสนะคะ ผิวดูเหนื่อยล้านะคะ หลับดึก ตื่นเช้านะคะ แนะนำสองตัวนี้เลยนะคะ เจลใบบัวบกกับเจลมะเขือเทศค่ะทุกคน ใช้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็บูสต์ผิวเร่งด่วน ทำให้ผิวของเรารู้สึกสดชื่น มีชีวิตชีวา ไม่หมองคล้ำ ไม่แห้งนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยสดใสได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ สองตัวนี้นะคะ แนะนำใช้ตอนกลางคืนนะคะทุกคนก่อนนอน วิธีใช้คือง่ายมากๆเลยค่ะ อย่างเรานะคะ เราจะใช้สองตัวผสมกันเลย เราสามารถยังคะ เนื้อครีมของเขาจะเป็นใสๆแบบนี้นะทุกคน คือใช้ดีจริงๆค่ะ เราใช้ทุกคืนเลยนะ แล้วก็นี่เป็นเจลมะเขือเทศนะคะ เราจะเอาสองตัวเนี่ยค่ะ มาผสมกันแบบนี้เลยนะทุกคน ดูเนื้อเจลของเขา นี่ จากนั้นเราก็ทาไปเลยนะคะ พอสัมผัสผิวเรานะทุกคน มันจะเย็นมากๆเลย เราทาตรงที่คอได้ด้วยนะคะ คอของเรา ตรงที่มันหมองคล้ำ นี่ ผิวจะสดใส ผิวจะสดชื่น อิ่มน้ำมากเลยนะทุกคน เห็นไหมคะ แล้วอีกไม่ถึง 1 นาทีมันจะซึมเข้าผิวเราหมดเลยนะ ทุกคนใครสนใจและกำลังมองหาตัวช่วยผิวเร่งด่วนนะ จิ้มตะกร้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราปักหมุดปักตะกร้าไว้ให้นะทุกคน บ๊ายบายค่ะ